ท่านผู้ฟังคงเคยรู้จักศาลเจ้าที่ ศาลพระภูมิ หรือตี่จู้เอี๊ยะใช่ไหมครับ คนไทยนั้นผูกพันกับความเชื่อนี้มาอย่างยาวนาน คนรุ่นใหม่ ที่อาจมองว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องเหลวไหล แต่ความจริงแล้ว ไม่เชื่อ ไม่ลบหลู่ดีกว่านะครับ เพราะเหรียญ มักมีสองด้านเสมอ และนี่คือเล่าเรื่องลี้ลับกับหนุ่มคงกระพันครับ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่ผมขอเรียกเขาว่าคุณอาร์ต ได้พบเจอเมื่อเจ็ดปีก่อน สมัยนั้น คุณอาร์ตเป็นนักธุรกิจหนุ่ม มีความเชื่อความอ่านแบบสมัยนิยมตะวันตก เนื่องจากเรียน และเติบโตในประเทศสหรัฐอเมริกากับคุณป้า มาตั้งแต่คุณอาร์ตอายุห้าขวบ เมื่อจบชั้นปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยชั้นนำในอเมริกาแล้ว คุณอาร์ต ก็ตัดสินใจกลับมาใช้ชีวิตในประเทศไทยบ้านเกิด เพื่อสืบทอดธุรกิจของครอบครัว และกลับมาเป็นเสาหลัก ดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่เริ่มแก่ชรา ผู้ที่มอบกิจการทั้งหมดให้กับคุณอาร์ตดูแลต่อ แม้ว่าอาร์ต จะอยากใช้ชีวิตอิสระตามแบบที่ตนชอบเพียงใด ก็ขัดใจความต้องการของคุณพ่อและคุณแม่ไม่ได้ ในวันที่อาร์ตเดินทางเข้ามาบ้านที่กรุงเทพ อาร์ตก็ให้สถาปนิกผู้รับเหมา ทำการรีโนเวทบ้านทั้งหมดของครอบครัวอย่างเร่งด่วน เนื่องจากที่บ้าน เป็นอาคารพาณิชย์เก่าแก่ห้าคูหา ดูเป็นสไตล์คลาสสิก ถ้าเป็นสมัยใหม่ ก็อาจจะมองว่าเชย ล้าสมัย ไม่เหมาะกับรสนิยมของคุณอาร์ตเท่าไหร่ แม้พ่อและแม่ จะทัดทานการเปลี่ยนแปลง ที่อยากให้อยู่ในความทรงจำแบบเดิมมากกว่า แต่คุณอาร์ต ก็ไม่ได้สนใจต่อข้อเรียกร้องของครอบครัวแต่อย่างใด พร้อมกับยืนยันว่า จะต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของเก่าออกจากบ้านหลังนี้ให้หมด ถึงแม้พ่อและแม่ของอาร์ต จะไม่อยากให้ลูกเปลี่ยนแปลง หรือรีโนเวทบ้าน ทิ้งข้าวของ ที่เป็นความทรงจำในวัยหนุ่มสาวของพ่อแม่เสียหมด แต่ด้วยความรักที่มีต่อลูก พ่อและแม่จึงต้องยอม แต่กระนั้นก็ดี มีสิ่งเดียวที่พ่อและแม่ ขอให้คุณอาร์ตยังคงเก็บรักษาไว้ เนื่องจากว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ นั่นก็คือ ศาลตี่จู้เอี๊ยะ และหิ้งบรรพบุรุษ ซึ่งเป็นคำขอสุดท้าย ของพ่อและแม่ ที่ยืนยันหนักแน่นว่า สิ่งนี้ คือหัวใจของครอบครัวและวงตระกูล ซึ่งคุณอาร์ต แม้ว่าจะไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ แต่ก็ต้องจำยอมแต่โดยดี ศาลตี่จู้เอี๊ยะไม้ ที่เก่าแก่ มีสีแดงคลิปทองโบราณ ทำด้วยความประณีตบรรจง มีร่องรอยเทียนไหม้ และฝุ่นหนา ที่เกิดจากการจุดธูปบูชาอยู่เป็นนิจ ที่ตั้ง ก็ตั้งตระหง่านอยู่กลางบ้าน เห็นโดดเด่นชัดเจน ด้านบน มีชั้นไม้สักรูปหน้าบรรพบุรุษดูพรุงพรัง ล้าสมัยแต่แฝงไว้ด้วยมนต์ขลังอันน่ากลัว ประหนึ่งว่าสายตาทุกคู่ ของบรรพบุรุษผู้วายชน จะมองตามเพ่งเล็งผู้ที่เดินผ่านจุดนี้ ทั้งสิ้น แม้บ้านเรือนจะทำการรีโนเวท แต่งเติมตามรสนิยมของคุณอาร์ต ที่เปลี่ยนโฉมตึกแถวห้าคูหาหลังเก่าให้กลายเป็นบ้านโมเดิร์นตามสมัยนิยมแบบตะวันตก โทนสีขาวแซมดำ เป็นอารมณ์ minimal luxury คล้ายๆกับบ้านที่ลงในนิตยสารต่างๆ แต่เนื่องด้วยครอบครัวของคุณอาร์ต เป็นครอบครัวคนจีน ดำเนินวิถีชีวิตแบบขนบธรรมเนียมดั้งเดิม มาตั้งแต่ย้ายถิ่นฐานมาจากชาวจีนพ้นทะเลจนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นข้าหบดีอยู่ในเมืองของประเทศไทยได้ พิธีการไหว้เจ้า ไหว้บรรพบุรุษ ตลอดจนวิถีชีวิตครอบครัวพ่อค้า ตามแบบวิถีเก่าชาวจีน ก็ยังคงสืบทอดต่อมาในครอบครัว และปฏิบัติกันมาจนถึงปัจจุบัน พิธีกรรมไหว้เจ้า ไหว้บรรพบุรุษ จึงเปรียบเสมือนสิวฝ้าบนใบหน้า หรือจุดด่างพร้อยของบ้านที่อาร์ตอยากจะกำจัดออกไปทุกครั้งเมื่อมีโอกาส เมื่ออาร์ตกลับมาที่บ้าน ความไม่สบอารมณ์กับควันธูปเสียงประทัด เสียงสวดมนต์สรรเสริญคุณเจ้าแม่กวนอิม ที่แม่ของเขาเปิดบูชาพระ รวมถึงความเชื่อที่ว่า ทำความดีบูชาเจ้าที่ ทำให้คุณอาร์ตนั้น ก็มีความขุ่นหมองขุ่นเคืองในจิตใจตลอดเวลา ตึกนี้ เงินพ่อเงินแม่ค้าขายมา สร้างมาทั้งนั้น ความขยัน ความหมั่นเพียร ความสม่ำเสมอของมนุษย์ต่างหาก ที่ทำให้คนมั่งมีขึ้นมาได้ พระ เจ้า เทพองค์ไหนจะมาช่วยได้ เลอะเทอะจริงๆ อากงอาม่าก็ตายไปตั้งนานแล้ว ป่านนี้ก็กลายเป็นปุ๋ย บำรุงพืชบำรุงพื้นดินไปหมดแล้ว จะมากินของไหว้ได้ยังไง เลอะเทอะงมงายมาก นี่คือสิ่งที่อาร์ตคิดตลอดเวลา กิจกรรมการบูชาเจ้า และบรรพบุรุษ ก็ดำเนินไปพร้อมกับเสียงพร่ำบ่นของอาร์ต ที่มีอยู่ในทุกเทศกาล และตำหนิพ่อแม่ ในความคิดล้าหลังนี้อยู่เป็นประจำ จนกระทั่งวันที่อาร์ต ชวนเพื่อนชาวต่างชาติห้าคน เข้ามาเที่ยวในประเทศไทย และได้มาพักกับอาร์ตที่บ้านหลังนี้ ค่ำคืนแห่งการปาร์ตี้ กินเหล้าเมายา เต็มไปด้วยเพรตตี้ เครื่องเสียง และเสียงหัวเราะของกลุ่มชายฉกรรจ์ทั้งหกคน ที่มีแอลกอฮอล์เต็มเปี่ยมในร่างกาย จนกระทั่งมีบทสนทนาหนึ่ง เริ่มเปิดประเด็นขึ้นในวงเล่าว่า ทำไมคนไทย ถึงยังมีความคิดล้าหลัง บูชาผี บูชาซาตานอยู่อีกล่ะ นี่บ้านของคุณเป็นแบบนี้เหรอ นี่มันสมัยไหนกันแล้ว นายปีเตอร์เพื่อนฝรั่งของอาร์ตพูดขึ้นมา พ่อแม่ของฉันน่ะสิ เชื่ออะไรก็ไม่รู้ เป็นตุเป็นตะ นายอาร์ตตอบ นี่มันบ้านของแกไม่ใช่เหรอ บ้านของแกนี่ออกแบบไปตั้งหลายล้าน แต่ดันมามีจุดด่างพร้อยตรงอะไรแดงๆเนี่ย ดูแย่จริงๆ ดูแย่ที่สุดเลย ถ้าเป็นฉันนะ ฉันเตะคว่ำโยนทิ้งถังขยะไปหมดแล้ว นายปีเตอร์บอก มันเป็นงานศิลปะที่แย่มากเลยนะ นายปีเตอร์พูดขึ้นมา สิ่งที่ปีเตอร์พูด ทำให้นายอาร์ตถึงกับเงียบ หรือแกจะไม่กล้าแล้ว นายปีเตอร์ท้าทาย ด้วยความมึนเมากอบกับความอึดอัดดั้งเดิมของอาร์ตที่มีอยู่แล้ว ความไม่พอใจ ที่พ่อแม่ ยังคงให้ตั้งไว้ ซึ่งศาลตี่จู้เอี๊ยะ และหิ้งของบรรพบุรุษ สิ่งเหล่านี้ อาร์ตและปีเตอร์คิดว่า มันขัดกับความงดงามของสถาปัตย์แบบใหม่ในบ้านหลังนี้ ด้วยความอับอาย ระคนกับความท้าทาย ที่อยากจะแสดงให้เพื่อนเห็น บวกกับฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ที่เต็มเปี่ยม อาร์ตจึงลุกขึ้น สีหน้านิ่งเงียบ พร้อมเดินออกจากโต๊ะไป เขาเดินไปยังห้องรับแขก ห้อง ที่มีศาลตี่จู้เอี๊ยะ และมีหิ้งบรรพบุรุษอยู่ตรงนั้น ปัง เสียงโครมใหญ่ เหมือนเสียงไม้กระทบพื้นอย่างรุนแรง พร้อมกับเสียงโวกเวกโวยวายของอาร์ต ทำให้เพื่อนทั้งห้าคน ต้องวิ่งไปดูที่จุดเกิดเหตุ ภาพที่เห็นคือ อาร์ตถือไม้ กระหน่ำตีลงไปที่หิ้งบรรพบุรุษ แล้วก็เอาเท้าของตน ถีบกระแทกลงไปยังหลังคาของศาลตี่จู้เอี๊ยะ ที่มีอายุเกือบร้อยปีจนหักโค่นลง ไม่เหลือร่องรอยของความสวยงามประณีตเก่าแก่ ที่คงไว้ตั้งแต่บรรพบุรุษอีกต่อไป เมื่อบรรดาเพื่อนมาเห็น จึงแสดงอาการหัวเราะ บางคนก็ตกตะลึงในสิ่งที่อาร์ตได้ทำลงไป และบางคน ก็ยังท้าทายให้อาร์ตยิ่งลงมือ ทำลายสิ่งของเหล่านั้นมากขึ้นไปอีกอย่างสนุกสนานและเมามาย แต่ที่หลังประตูคั่นห้องรับแขกนั้นเอง ก็ปรากฏภาพของพ่อแม่ของนายอาร์ต ยืนดูลูกชายอยู่ห่างๆ ใบหน้าของพ่อและแม่ มีแต่น้ำตาไหลออกมา แต่ด้วยความรักลูก กลัวว่าลูกจะเสียหน้า และอับอายเพื่อนฝูง สองตายาย จึงเดินจูงมือกันกลับเข้าห้องนอนของตน พร้อมหัวใจที่แตกสลาย ของชายแก่และหญิงชรา ที่รักลูกชายปานดวงใจ แต่เกียรติและศักดิ์ศรีของความเป็นพ่อและแม่ รวมทั้งบรรพบุรุษต้นตระกูล นั้นกลับได้พังทลายลง พร้อมกับศาลตี่จู้เอี๊ยะ รวมถึงหิ้งบรรพบุรุษ ที่ตอนนี้ ได้กลายเป็นเศษไม้และเศษกระจกแตกกระจายลงกองบนพื้น และทุกสิ่งทุกอย่าง ได้พังทลายลงไปต่อหน้าต่อตาเสียแล้ว หลังจากนั้นสามวัน บรรดาเพื่อนของอาร์ต ก็เดินทางเที่ยวประเทศไทยไปที่จังหวัดอื่น คงเหลือแต่เพียงนายอาร์ต ที่ต้องเรียกช่าง มาจัดการกับซากปรักหักพังที่เกิดจากผลงานของตนและเพื่อน และรีบซื้อเฟอร์นิเจอร์ราคาแพง มาวางไว้แทนที่ ประหนึ่งว่า จะกลบเกลื่อนความน่าอับอายนี้ไว้ เพื่อไม่ให้ผู้ใดทราบถึงความเปลี่ยนแปลงของบ้านนี้ กลางดึกคืนหนึ่ง อาร์ตได้ยินเสียงผู้หญิงแปลกหน้า ร้องโวกเวกโวยวาย อยู่ตรงทางเดิน ระหว่างห้องนอนของอาร์ต ซึ่งฟังไม่ได้ศัพท์เลย จากนั้น เขาก็ลุกขึ้น และรีบเปิดประตูออกไปดู นายอาร์ตมองซ้ายมองขวา เห็นแต่เพียงความมืด แต่เสียงก็ลอยห่างออกไป และน่าจะอยู่ที่บริเวณชั้นหนึ่ง แต่เสียงนั้น ก็ยังไม่แน่ใจ ว่าเป็นภาษาอะไร เพราะเขาฟังไม่ได้ศัพท์และฟังไม่ออกเลย นายอาร์ตจึงค่อยๆย่อง เดินลงไปที่ชั้นหนึ่ง ตามเสียงนั้น เมื่อมาถึงบันได ก็ยิ่งชัดขึ้น ชัดขึ้น ผ่านแสงไฟจากนอกหน้าต่าง ที่สาดเข้ามาในตัวบ้าน ภาพที่เห็นก็คือ ผู้หญิงผมสีขาวดอกเลา หัวฟูกระเซาะกระเซิง นุ่งห่มผ้าดิบสีขาวหม่น เดินไปเดินมาบริเวณห้องรับแขก ณ จุด ที่เคยเป็นที่ตั้งศาลตี่จู้เอี๊ยะเดิม พร้อมกับพร่ำบ่นว่า อั๊วไม่มีที่จะอยู่ อั๊วไม่มีที่จะอยู่แล้ว นายอาร์ตตัวแข็ง ตกตะลึงกับภาพที่เห็น ยืนนิ่ง มองไป ผู้หญิงคนนี้ ร่างท้วม แต่เหมือนเดินไม่มีน้ำหนักการก้าว ไม่สิ ดูแล้วเหมือนเขาเคลื่อนตัวไปเคลื่อนตัวมา เหมือนกับว่า ลอยอยู่เหนือพื้นนิดๆแล้วลอยไป ลอยมา ลอยวนไปวนมาอยู่บริเวณนั้น และแล้ว ภาพในมโนสำนึกของนายอาร์ต ก็ตัดไป จากนั้นนายอาร์ตก็หมดสติ พร้อมตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ข้างเตียง มีพ่อและแม่ คอยเฝ้าอยู่ เมื่อพูดคุยก็ได้ความว่า นายอาร์ต น่าจะสลบไปตั้งแต่เมื่อคืน หมอสันนิษฐานว่า คงจะพักผ่อนไม่เพียงพอ ความในใจที่ติดอยู่ ไม่กล้าบอกใคร ว่าอาร์ตได้เจอหญิงปริศนา ที่แต่งตัวแปลกประหลาดภายในบ้าน รู้สึกตัวอีกที อาร์ตก็เจ็บแปลบที่ต้นขาขวา เมื่อลองเดินดู ก็พบว่าตัวเอง ไม่สามารถเดินได้ถนัดนัก อาการเบื้องต้น ก็ดูแล้วว่า น่าจะล้มผิดท่า และทำให้เกิดอาการบาดเจ็บที่ขา เมื่อแพทย์มีความเห็นว่า ให้อาร์ต กลับไปพักรักษาตัวต่อที่บ้านสักสองวัน อาการเหล่านี้ก็น่าจะหายไป เพราะเกิดจากอาการอ่อนเพลีย เพราะเมื่อตรวจสอบร่างกายดูแล้ว ก็ไม่พบอาการผิดปกติอื่นๆ ครอบครัว จึงพาอาร์ตกลับมาบ้าน หลังจากที่กลับมาอยู่บ้านได้ระยะหนึ่ง น่าแปลกตรงที่ว่า อาการอ่อนเพลียนั้น ไม่มีทีท่าว่าจะทุเลาลงเลย มีหนำซ้ำ อาการปวดต้นขาขวา ก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น เมื่อผู้บริหารทำงานไม่ได้ ห้างร้านกิจการของครอบครัว ที่อยู่ภายใต้การบริหารของอาร์ต ก็เริ่มเกิดปัญหาอย่างน่าตกใจ แต่น่าแปลกที่ว่า อาการเจ็บป่วย ซึ่งเริ่มหาสาเหตุทางการแพทย์ไม่ได้นั้น ทวีความรุนแรงมากขึ้น รุนแรงหนักขึ้น จนทำให้อาร์ต ไม่สามารถเดิน โดยปราศจากไม้เท้าได้ ใบหน้าของอาร์ต เริ่มมีสีหน้าเครียด ราศีหมองคล้ำ ขาขวา เริ่มใช้การไม่ได้อย่างประหลาด นานวันเข้า ก็เริ่มไร้ความรู้สึก บางครั้ง ก็ถึงกับนอนละเมอร้องออกมาตอนกลางคืนว่า ไม่ ไม่ ผมไม่ไป ผมไม่ไป ผมขอโทษ เมื่อพ่อ แม่ของอาร์ต จนปัญญาในการรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบัน ที่พึ่งทางใจสิ่งเดียว ก็คือการไปทำบุญ นั่งวิปัสสนา กับพระอาจารย์ที่นับถือรูปหนึ่งในต่างจังหวัด สองตายาย เพียรภาวนานึกถึง และแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับลูกชาย แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของลูก พร้อมภาวนาส่งบุญ ให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อให้พวกเขาเหล่านั้น ปกปักรักษาคุ้มครองลูก ที่เป็นดังเลือดเนื้อเชื้อไข และเป็นคนที่พวกเขารักที่สุด วันเวลาผ่านไป ไม่น่าเชื่อว่า อาการของอาร์ตเริ่มดีขึ้น เริ่มกลับมาเดินร่วมกับไม้เท้าได้ และมีอาการเจ็บปวดที่ขาน้อยลง พ่อและแม่ของอาร์ต เมื่อทราบดังนั้น จึงกลับไปกราบพระอาจารย์เพื่อเรียนถามปัญหานี้อีกครั้ง เมื่อได้พูดคุยสนทนากับหลวงพ่ออยู่ไม่นาน หลวงพ่อก็เริ่มหลับตา นึกถึงหน้านายอาร์ต เพื่อพิจารณาถึงข้อเท็จจริง ที่พ่อแม่ของอาร์ต เล่าให้หลวงพ่อฟังเกี่ยวกับการที่อาร์ตเมา แล้วไปพังศาลตี่จู้เอี๊ยะ รวมถึงหิ้งของบรรพบุรุษที่บ้าน หลวงพ่อท่านนั้นจึงบอกว่า ลูกชายบวชหรือยัง ถ้ายัง ก็ให้รีบมาบวชนะ อาตมาก็แนะนำได้แค่นี้ละ แม่ของอาร์ตตอบว่า ยังเจ้าค่ะ ถ้าจะฝากให้มาบวชรับใช้พ่อสักหนึ่งพรรษา จะได้หรือไม่เจ้าคะ โยมไปจุดธูปบอกกล่าวพระประธาน แล้วกรวดน้ำนึกถึงหน้าบรรพบุรุษนะ บอกไปว่า ลูกชายจะบวชให้หนึ่งพรรษา แล้วกลับไปดูอาการลูกหนึ่งอาทิตย์ เมื่อพร้อม โยมค่อยพาลูกมานะ หลวงพ่อตอบ จากนั้น พ่อแม่ของนายอาร์ต ก็รีบเดินทางมายังบ้านที่กรุงเทพ เมื่อเปิดบ้าน ก็พบว่านายอาร์ต นั่งอยู่บนโซฟาในห้องรับแขก และมีหน้าตาที่สดใสมากขึ้น เมื่อเห็นดังนั้น พ่อแม่ของนายอาร์ต ก็เข้าไปโผกอดลูกชาย และเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่วัดให้เขาฟัง พร้อมบอกถึงความประสงค์ ที่จะขอให้ลูกชายบวชให้สักหนึ่งพรรษา เมื่อนายอาร์ตได้ฟังดังนั้น ก็นั่งนิ่ง แล้วพยักหน้าเชิงตกลงครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่พูดอะไร หลังจากนั้น เมื่ออาร์ต ได้เข้าไปเป็นนาค เตรียมตัวรอเพื่ออุปสมบท เชื่อไหมครับคุณผู้ฟัง ว่าอาการเจ็บป่วยทั้งหมดของนายอาร์ต ก็หายไปเป็นปลิดทิ้ง และนายอาร์ต ก็เปลี่ยนลักษณะนิสัยที่แตกต่างจากเดิมไปอย่างมาก นั่นคือเขามีนิสัยที่สุขุมคัมภีรภาพมากขึ้น จากวันที่โกนหัวนาค และครองผ้าบวช น้ำตาของพ่อและแม่ ไหลอาบแก้มด้วยความปิติยินดี ครอบครัว ก็ถ่ายภาพกันด้วยรอยยิ้มที่มีความสุข และนายอาร์ตก็บวชจนครบหนึ่งพรรษา และเขาก็บวชต่อ จนเข้าพิธีรับผ้ากฐินของวัด จากนั้น จึงสึกกลับมาที่บ้าน เมื่อวันที่ทิดอาร์ต สึกและเดินทางกลับมาถึงบ้าน เขาแต่งตัวด้วยชุดขาวที่ได้มาจากพิธีลาสิกขา ทิดอาร์ตก้มกราบพ่อแม่ พร้อมด้วยน้ำตานองหน้า พ่อและแม่ ต่างมีความปิติยินดีอย่างยิ่ง จากการที่เห็นลูกชายหายป่วย และมีหน้าตาที่ผ่องใสขึ้น นายอาร์ต เด็กนักเรียนนอก ผู้ไม่เคยเชื่อในสิ่งลี้ลับใดๆ ไม่เคยสนใจในจารีตประเพณีของคนรุ่นเก่า และไม่เคยเคารพในสิ่งเหนือธรรมชาติใดๆเลย กลับต้องเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ เขาได้ย้อนคิด และรู้สึกสำนึกผิดในสิ่งที่ได้กระทำลงไป ตลอดเวลาที่เขาบวช เขาเข้าใจในชีวิตมากขึ้น เข้าใจในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาและกฎแห่งกรรมมากขึ้น มีหลายสิ่ง ที่เราอาจจะไม่เคยเห็น แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีอยู่จริง เขารู้สึกเสียใจ ที่เกิดเป็นคนเอเชียแท้ๆ แต่กลับไปนิยมวัฒนธรรมของตะวันตก และไม่รู้จักเชื่อถือศรัทธา และเคารพบรรพบุรุษผู้มีพระคุณในอดีต นับจากนี้ เขาจะไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้ เกิดขึ้นกับเขาอีก และจะสอนลูกสอนหลาน ให้ยึดถือปฏิบัติเป็นประเพณีสืบไป จากนั้น ก็มีเสียงกดกริ่งดังที่หน้าบ้าน นายอาร์ตลุกขึ้น แล้วเดินไปยังประตูเพื่อต้อนรับคนที่มาเยือน ภาพที่ปรากฏคือ ชายห้าคน ซึ่งเป็นเพื่อนของนายอาร์ตนั่นเอง เดินถือศาลตี่จู้เอี๊ยะ ที่ทำด้วยหินอ่อนสีขาว ดูสวยงามสะอาดตา หลังคาเป็นแบบโมเดิร์น ซึ่งหนัก และใหญ่เอาการอยู่ โดยหมุดหมายสำคัญของตำแหน่งที่ตั้งศาลตี่จู้เอี๊ยะนั้น ก็เป็นตำแหน่งเดิม ที่ศาลไม้โบราณสีแดงเคยตั้งอยู่ เป็นศาลที่ดูทันสมัย สวยงาม และเข้ากับตำแหน่งที่ตั้งเดิม ที่สำคัญ เข้ากับตัวบ้านได้อย่างพอดิบพอดี เมื่อจัดแจงวางศาลตี่จู้เอี๊ยะหินอ่อนเสร็จแล้ว นายอาร์ตก็ก้มลงกราบ พร้อมกับรินน้ำชา และจุดธูปไหว้ศาล เคียงข้างกับพ่อและแม่ของเขา ที่มีรอยยิ้มแห่งความสุขบนใบหน้าอย่างแท้จริง เรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับตี่จู้เอี๊ยะนั้นเป็นตำนานปรัมปราของจีน มีมายาวนานกว่า สองพัน ปีแล้วนะครับมาจากเรื่องราวของเตียเม่งเต็ก ซึ่งเป็นคนรับใช้คหบดีใหญ่ในสมัยนั้น เมื่อท่านคหบดี เดินทางไปธุระที่แดนไกล ก็ได้สั่งเสียให้ เตียวเม่งเต็ก พาลูกสาวของตนไปพบที่ระหว่างทาง และในระหว่างที่เตียเม่งเต็กเดินทางไปกับบุตรสาวของคหบดีนั้น กลางทางได้เกิดพายุหิมะกระหน่ำลงมาอย่างหนัก เมื่อเตียเม่งเต็กเห็นว่า ลูกสาวของท่านคหบดี ไม่สามารถทนกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นเช่นนี้ได้ ตัวเขาจึงเสียสละถอดเสื้อคลุมออกเพื่อห่มให้กับลูกสาวของท่านคหบดี แล้วหลังจากนั้นไม่นาน ตัวของเขาเองก็ได้เสียชีวิตลงเพราะความหนาวเย็น เมื่อคหบดี ได้ทราบถึงความเสียสละของเตียเม่งเต็ก จึงได้สร้างศาลเจ้าเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณ ซึ่งต่อมา เตียเม่งเต็ก ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเทพโทตีกงหรือตี่จู้เอี๊ยะหรือที่เราเรียกอีกชื่อว่าแปะกง อันเป็นเทพที่มีความใกล้ชิดกับมนุษย์มากที่สุดนั่นเอง และถ้าหากสงสัยว่าเพราะอะไรตี่จู้เอี๊ยะ จึงต้องวางติดกับพื้น ก็มีคำอธิบายอย่างนี้ครับ ว่าเป็นเพราะตี ในภาษาจีนนั้นหมายถึงดิน และจู คือเจ้า ตี่จู้เอี๊ยะ จึงหมายความว่า เจ้าที่คุ้มครองดูแลผืนดินนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้คือ เล่าเรื่องลี้ลับกับหนุ่มคงกระพันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องหนุ่มคงกระพัน Official ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ